สวัสดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถนะคะ พี่น้อง โอ้ว่ากินงานหมูนะคะ เหมือนดินทรายเนาะ แต่จะเบอร์ให้ดูหินมีแต่หินนะคะ ข้างล่าง แต่หน้าดินเป็นดินทราย นี่ ฟังเสียงเด้อ นี่หน้าดินนี่เป็นดินทราย แต่ข้างล่างมีแต่หินเฟืองฟังฟังฟังพ่อหน้าพ่อหน้า พ่อหน้า โอ้โหโอ้โหโอ้ <laughs> ผู้พี่น้อง มีแต่หินเด้อนี่ หิน เบิ่งเอาบ่ให้พานจีก็อยู่บ่ได้หิน หิน หิน อันนี้ตรงนี้คือมันบ่ลงเลยนะคะ เดี๋ยวเพิ่นสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึง โอ้ <laughs> โอ้รถจนใหญ่ <laughs> รถจนใหญ่พี่น้องขึ้นมาเอามันแต่มันหน้ามันเป็นดินทรายนะคะ พี่น้องนี่ แต่หิน แต่โคนหินจะขึ้นมาบลบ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 แบบนี้เลยนี่เจ้าเบิ่งเอานี่ แต่เป็นดินทราย อันนี้คือหินอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็หินพี่น้องนี่ หิน อู้แต่หน้าดินเป็นดินทรายนะนี่ เป็นดินทราย <laughs> หน้างานจริงนะคะอันนี้พี่น้อง <laughs> ต้องเจอแบบนี้โอ้ยพี่น้องไปเร็วก็บ่ได้มา ขูดเลิกกะเพื่อขี้ดินขี้หิน มึงพ่อมึงพ่อรถเกี่ยวบักใดมาเกี่ยวเจ้าของหน้าบ่เก็บนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ปีนหินก็ซ้ำปีนตอแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ล่ะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ พี่น้องหน้างาน ซ้ำตอพู้นแล้วเนาะพี่น้องนี่ บริการทุกระดับประทับใจนะคะพี่น้องต่ออยู่กลางข้างในข้างหน้ากระดันขึ้นตะฟังให้นะคะ พี่น้อง สนใจเอินใส่บริการช่องนบรถไถได้เลยนะคะพี่น้องนี่โทรศูนย์เก้าแปดหนึ่งห้าแปดเก้าหนึ่งเก้าศูนย์นะคะพี่น้อง <laughs> หินพี่น้องนี่ อู้สุดยอดสุดยอด